ก็พยายามจะดึงให้ลงไปน้ำลึกๆ เลยไม่รู้สึกตัวเนี่ยดึงไป <laughs> ดึงไปดึงไป
อ๋อ
เขาก็อยู่ประจำของเขา เพราะว่าเขาเคยเล่นอยู่แถวนั้น แล้วอาจจะแบบว่าหมดลมอยู่บริเวณนั้น ตายปั๊บเกิดทันทีอยู่บริเวณนั้นอย่างเงี้ยนะ
อืม
ที่เกาะแก่งแม่น้ำมหาสมุทรทะเลมีหมดค่ะ โอปปาติกะนะ ไอ้นั้นถ้าหากว่าเราไปเพ้อเจ้ออะไรแถวนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ก็พูดพร่ำออกไปไง เวลามีความทุกข์ก็ไปพูดกับทะเลใช่ไหม คุยกับทะเล <laughs> คุณปุ่นบอกยังไม่เคยเลย <laughs> อ๋อ เวลามีความสุขเท่านั้นใช่ไหม ถึงไปคุยกับทะเล <laughs> ไม่รู้จะคุยกับใคร คุยกับมนุษย์ด้วยกันมันคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ไปหาน้ำทะเลดีกว่า มันกว้างดี มีโอปปาติกะเยอะด้วย <laughs> เนาะ สัมผัปปลาปะ ผ่าน
ผ่าน
ท่านบอกว่าสัมผัปปลาปะที่เป็นอัปปสาวัชชะกับมหาสาวัชชะ คือการที่เพ้อเจ้อให้โทษน้อยให้โทษมาก ท่านก็แสดงเอาไว้ใช่ไหมคะ ผู้ที่กล่าวสัมผัปปลาปะอยู่เสมอๆย่อมจัดเป็นมหาสาวัชชะ <laughs> คือคนที่เอาเรื่อง32เรื่องนี้มาพูดไม่หยุดอะ
อ๋อ
นะ
ไม่หยุด
ถามว่าสนุกไหม เขาสนุกนะ เขาสนุก แต่พลังงานที่กินข้าวมาตะเกียะ1จาน แล้วเอาพลังงานตรงนั้นอะไปพูดเรื่องพวกนั้นอะ
ครับ
32เรื่องเนี่ยนะพูดทุกเรื่องเลย
ครับ อุ้ย
<laughs> เอาจริงๆนะ มันเรื่องต่อเรื่องได้นะ
ใช่เยอะมาก
เรื่องที่1ไปถึงเรื่องที่32วนมาเรื่องที่1ใหม่ <laughs> วนไป32เนี่ยนะ เขาก็ไปหมดเลยนะ ทั้งหมด32เรื่องนี้วนได้ตลอดทั้งวัน
พูดได้ทั้งวัน
พูดได้ทั้งวัน
ไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะมีปากนี่ฮะ ก็เลยพูดออกมาได้ทั้งวัน <laughs> เอาใครบ้างอะไม่มีปาก
อุ้ย
<laughs> ปากนี่จริงๆมีความสำคัญก็คือเอาไว้ <laughs> เอาไว้กินข้าวกินน้ำแล้วพูดด้วยเหมือนกันนะ
กินข้าว
ไม่ใช่ไม่พูด
ครับ
แต่ว่าพูดให้มันเป็นสาระ อย่างที่ท่านบอกเนี่ยนะ
ครับ
ว่าเวลาเรายกตัวอย่างอะไรเนี่ย ให้เห็นภาพ แล้วมันเห็นภาพจริงๆว่าสิ่งเหล่านั้นมันเคยปรากฏมาแล้ว ไปเห็นแบบนั้น
อาจารย์
ถ้าใครสังเกตใส่ใจจริงๆในเรื่องที่เราไปพบไปเจอนะ บางทีเรารู้สึกว่า มันเป็นไปได้เนาะ เรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มีอย่างนี้ด้วยหรือเนี่ยอะไรเงี้ย เหมือนมาเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs>
อาจารย์
ว่าพูดถึงคนไข้ก็ได้นะ
ไม่ใช่
<laughs> คนไข้ทำไมนะ
ก็เป็นอย่างนี้พูดเหมือนเขาคนสติไม่ดีอย่างนี้ก็ถือว่าเขาผิดไหมฮะ
<laughs> เอออ๋อ
เขาไม่รู้ตัว
คือเรื่องของเรื่องนี้เขาเก็บเรื่องไว้เยอะ
ใช่ไหมครั
เขาเก็บเรื่องไว้เยอะจนเขาแบบว่าต้องพลั่งพลูออกมาเป็นคำพูดอะนะ
อ่า
ทุกเรื่องที่เขาจำได้เพราะสัญญาเจตสิกเป็นตัวจำไงใช่ไหม เรื่องอะไรที่เขาจำไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่พูดแต่นี่เขาจำได้เยอะเขาจึงพูดทุกเรื่อง
อ่า ก็พูด <laughs>
เขาจำได้ทุกเรื่องและเรื่องนั้นน่ะต้องชัดเจนด้วยใช่ไหม ถ้าสัญญาเจตสิกเนี่ยไปเกิดกับเอกคตาเจตสิกที่เป็นมิจฉาสมาธิเนี่ยนะเขาจำได้แม่นยำเลยนะมีมนสิการการใส่ใจเกิดขึ้นด้วยเนี่ย
พูดเป็นเรื่องเป็นราว
สัญญาเจตสิกนี่เขาเป็นตัวจำไง
อ่า
ดังนั้นอารมณ์ที่เขาจำเขาจำได้ทั้งหมด6อารมณ์เลยนะสัญญานะ
อืม
อารมณ์ไหนเขาไม่จำไม่มีนะ เมื่อเขาจำ6อารมณ์แล้วยังไม่พอนะจำบัญญัติอารมณ์ได้ด้วยอีกต่างหากเห็นไหม โดยมากเนี่ยเขาจะจำบัญญัติเพราะว่าสัญญาเขาวิปลาส เขามีความคลาดเคลื่อนเขาจำคลาดเคลื่อน
อ๋อ
จำจากแทนที่จะเป็นปรมัตถ์เลยมาสู่บัญญัติ เขาจำบัญญัติหมดเลยเขาปกติแล้วเนี่ยถ้าฝึกสติเขาจะจำปรมัตถ์ นะ
อืม
ถ้าฝึกสติเขาจะจำปรมัตถ์ สัญญานะถ้าไปอยู่กับสติเจตสิกอะสัญญาถ้าไปอยู่กับสติเจตสิกเขาจะจำปรมัตถ์แต่ถ้าเขาไปอยู่ในพวกอกุศลทั้งหมดอะไปอยู่กับโมหะเนี่ย โมหะก็บังไงบังความจริง โมหะก็บังสภาวะไม่ให้เห็นความจริงของสภาวะ นั้นถ้าสัญญาไปอยู่กับโมหะเมื่อไหร่สัญญาก็วิปลาสคือคลาดเคลื่อนจากความจริงไปจำบัญญัติหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
นะ มันก็เลยแบบว่าพอจำได้แล้วสังขารขันธ์ในจิตดวงนั้นก็ทำงาน ถ้าจำได้แล้วสังขารขันธ์ไม่ทำงานไม่มีค่ะจำเสร็จแล้วเนี่ยโดยมากนะถ้าหากว่าคนที่มีสติเนี่ย สติระลึกรู้ในความจำนิดนึงสังขารไม่เกิด การปรุงแต่งจะไม่มี จบอยู่ที่สัญญา ถ้าคนที่ ระลึกรู้ในผัสสะการกระทบ อารมณ์เนี่ยถ้าระลึกรู้ทันก็จบอยู่ที่ผัสสะไม่ถึงสัญญาจำไม่ได้แล้ว จบตรงนั้น อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสัญญาที่หัวหน้าถามว่า คนบางกลุ่มทำไมพูดไม่หยุด เกิดอะไรขึ้นกับเขาเพราะเขาเก็บเรื่องราวไว้ ไม่รู้จะพูดกับใครก็พูดคนเดียวก็ได้พูดคนเดียวนะแต่คนฟังมีเยอะไหมผู้ที่ฟังอะ
อืม
เยอะใช่ไหมคะ เยอะมากเลยอะไปอยู่ใต้ต้นไม้ไปนั่งใต้ต้นไม้พิง <laughs> พิงต้นไม้อยู่อะไรอยู่ในต้นไม้ล่ะรุกขเทวดาใช่ไหม
อ่าอ่า
รุกขเทวดาก็ฟังเรื่องเดิมๆนั่นแหละวนไปวนมา
<laughs>
<laughs> ก็ รุกขเทวดาท่านก็ต้องทำใจเพราะว่าไปนั่งอยู่ติดกับบ้านท่าน จะไล่ไปทางไหนก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเทวดารุกขเทวดาท่านกรุณาสัตว์ผู้นี้อย่างเงี้ยนะท่านก็พูดไปเถอะจะพูดนานแค่ไหนก็พูดไป <laughs> แต่เขาก็พูดได้นะสัญญาเขาเกิดได้ทั้งวันทั้งคืนแหละใช่ไหมคะ
ครับ
ขณะหลับอยู่เนี่ยสัญญาเจตสิกเกิดได้ไหม
ได้
เกิดกับใครฮะ
เกิดกับ
หลับสนิทอะสัญญาเจตสิกเกิดกับใคร
อ๋อ ถ้าหลับสนิท
หลับสนิทสัญญาเจตสิกเกิดกับอะไร สมมติว่าคุณเอก
หลับ
คุณเอก
ครับ
หลับสนิทคุณปุ่นลองตอบดูสิฮะ คุณเอกหลับสนิทสัญญาเจตสิกเกิดกับเขาได้ไหม ได้ไหมคะเอาทุกท่านลองตอบดูสิ
ไม่ได้หรอก
<laughs> เกิดได้
ไม่ได้อยู่ในภวังค์
ได้ไหม
ทำไมบอกไม่ได้ล่ะจ๊ะ ดอกได้สิ
หลับสนิท
ทำไมถึงบอกว่าได้อะเพราะว่ามหาวิบากดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยมีสัญญาเจตสิกไหม
มี
มีแล้วก็มหาวิบากดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยเกิดดับเกิดดับไหม
ใช่
เกิดดับเกิดดับไว้นั้นในขณะที่เขาทำงานอยู่เขาทำหน้าที่ภวังค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ภวังค์ค่ะ
นั่นแหละนะสัญญาเจตสิกไม่เคยหยุดจำนะคะเกิดดับเกิดดับพร้อมกับจิตแม้แต่หลับสนิทก็ยังเกิดอยู่นะคะ
เกิดอยู่
สัญญาเจตสิก
นี่สัญญาอันนี้มันละเอียดนะแล้วคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะมาสัมผัสปลาปะต่อ
สัญญา
<laughs> จริงๆแล้วเราพูด
ฝัน
สัญญา
ถึงสัมผัสปลาปะนั่นแหละ
ฝันไง
เราพูดถึงดิรัจฉานกถานั่นแหละแต่โยงไปถึงเรื่องที่ว่าเพราะอะไรถ้าเราเอาเรื่อง
ฝัน
ดิรัจฉานกถาตะกี้เนี่ยเอามากล่าวถึงเรื่องความเข้าใจตรงนี้ก็ถือว่าไม่สัมผัสปลาปะนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกตัวอยู่ว่านะ
เจอ
<laughs> กำลังพูดถึงเรื่องอะไร เพ้อเจ้อมั่วมั่วมั่วไม่ได้นะ มาดูนะคำอธิบายบาลีข้อที่7ที่ว่าวจีวิญญติ ขออภัยค่ะวจีวิญญติสังขาเต วจีดวาเรปาหุลวุติโต วจีกัมมังนามะ มุสาวาทหนึ่งปิสุณวาจาหนึ่งรุสวาจาหนึ่งสัมผัปปลาปะหนึ่งทั้งสี่อย่างนี้ชื่อว่าวจีกรรมเพราะเกิดในวจีทวารคือวจีวิญญัตเป็นส่วนมากคำว่าวจีทวารคำว่าวจีทวารในที่นี้มุ่งหมายเอาวจีวิญญัตฉะนั้นพระรุทธาจารย์จึงแสดงให้เห็นเป็นพิเศษ โดยวิเศษบทว่าวจีวิญญัตติสังขาเต คำว่าวจีในบทว่าวจีกรรมนี้ได้แก่กริยาอาการเป็นไปของ คำพูดของปากคือการพูดหรือที่เรียกกันว่าวาจานั่นเอง เรามาดูความเข้าใจนะอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้พักนะ เรื่องราวคำพูดที่จะต้องพูดเนี้ยคือวาจาเนี่ยมีอยู่4อย่างนะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะ อันที่หนึ่งก็คือสัทธวาจา
วาจา
สัทธวาจาเสียงใช่ไหมคะ
พูดขึ้น
สัทธะแปลว่าเสียงเนาะ
เสียง
เสียงที่พูดขึ้นวาจาเป็นเรื่องของการพูดนะ วิรตีวาจา
วิ ตีวาจา
การเว้นจากวจีทุจริต
การเว้นจากการวจีทุจริต
นะ เจตนาวาจา เจตนาที่ทำให้
เจตนาทำให้
วจีวิญญติรูปเกิด
เกิด
โจปนะวาจากิริยาอาการพิเศษที่เป็นไปอยู่ในคำพูด ซึ่งสามารถทำให้ผู้ฟังรู้ความประสงค์ของตนได้ อันนี้เป็นเรื่องของวจีวิญญัต เป็นเหตุเป็นประตู นะเป็นทวาร นะเป็นการเคลื่อนไหวกายก็เคลื่อนไหวตรงปากนะคะ วาจาทั้งสี่โจปนะวาจานั่นแหละเป็นวจีวิญญัต และวจีวิญญติรูปนี้เป็นเหตุแห่งการเกิดขึ้นของกรรมทั้งสี่ หรือเป็นเหตุให้สำเร็จวจีกรรมทั้งสี่มีมุสาวาทเป็นต้น ฉะนั้นวจีวิญญติรูปนี้จึงได้ชื่อว่าวจีทวาร คือถ้าเรา เข้าใจกันง่ายๆก็คือ วจีทวาร ทวารแปลว่าประตูเป็นช่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่องที่จะให้คำพูดเกิดใช่ไหมคะ วจีแปลว่าคำพูดนะวจีคือคำพูด วาจานั่นเองนะคะ ก็คือช่องทางที่ทำให้การพูดเกิดขึ้นมาชื่อว่าวจีทวาร แล้ววจีทวารเนี่ยแล้วเราสังเกตนะมันเป็นวจีวิญญัตเป็นการเคลื่อนไหวของคำพูดนะคะและคำพูดเนี่ยเป็นรูปนะเสียงอะเสียงเนี่ยเป็นรูปนะ เสียงเป็นรูปเพราะนั้นสิ่งที่กล่าวว่าเป็นวจีทวารวจีวิญญัตวจีกรรมอย่างเงี้ยนะ เราต้องแยกออกไปว่าวจีแปลว่าคำพูดหรือว่าวาจานี้แยกออกไป ทวารแปลว่าประตู วิญญัตติแปลว่าการเคลื่อนไหว กรรมะนั่นก็คือตัวเจตนาเจตสิกเราต้องแยกคำออกมาเราถึงจะได้ความหมายนะคะ วจนัตถะท่านแสดงว่า วาจาเอวะดวารังวจีดวารัง วจีวิญญัตติรูปนี้แหละเป็นทวาร จึงชื่อว่าวจีทวาร และการกระทำที่เกิดทางวจีทวารเป็นส่วนมากนี้แหละชื่อว่าวจีกรรมเนี่ยกรรมที่เกิดทางปาก นะกรรมที่เกิดทางปากเป็นส่วนมากนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวปากเคลื่อนไหวคำพูด ดังแสดงวจนัตถาว่าวจีทวาเรเยปิเยนะปวัตตังกัมมันติวจีกัมมังกรรมที่เกิดในวจีทวารเป็นส่วนมากฉะนั้นจึงชื่อว่าวจีกรรม
จีกรรม
ในวจีทุจริตทั้งสี่มีมุสาวาทเป็นต้นที่กล่าวมาย่อมเกิดขึ้นทางกายทวารก็ได้เช่น
มุสาวาทเป็นต้น
ใช้เขียนหนังสือ
หนังสือ
ใช้แสดงกริยาท่าทางให้เป็นความหมายหนึ่งนั้นๆขึ้น แต่เมื่อว่าโดยจะเกิดขึ้นทางกายทวารก็ตามก็ไม่ชื่อว่ากายกรรม คงได้ชื่อว่าวจีกรรมอยู่นั่นเอง นะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว กายหรือวาจา ท่านเน้นว่าทางวจีทวารโดยมากใช่ไหมคะเป็นวจีกรรม นะเพราะเกิดทางวจีทวารส่วนมากนั่นเองจึงเรียกโดยตพาหุลในคือโดยส่วนมากเป็นใหญ่ เหตุนี้พระอนุรุทธาจารย์จึงใช้คำว่าพาหุละวุตติโต
พหุละ
คือที่ชื่อว่าวจีกรรมก็เพราะเกิดทางวจีทวารเป็นส่วนมาก
เป็นส่วน ให้อธิบาย
ผู้ที่ กล่าวคำสัมผัปปลาปะเนี่ยนะ ผลที่จะเกิดจากการพูดเพ้อเจ้อนะ ในดิรัจฉานกถาทั้งหมด32อย่างนี้นะหรือมากกว่า32ก็แล้วแต่นะ ผลในประวัติการที่จะได้รับก็คือในความเป็นอยู่ในชีวิตเนี่ย ท่านบอกว่า เป็นอธรรมวาทบุคคล
อ่ะ
อธรรม วาทบุคคล ก็คือบุคคลที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมะเลยนะ อธรรม วาทบุคคล อันนี้ นี่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นให้เห็น อย่างที่สองคือไม่มีผู้เลื่อมใสในคำพูด ไม่มีผู้เลื่อมใสในคำพูดนะจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครเชื่อถือง่ายๆเพราะพูดพร่ำไงพร่ำเพ้อไปเรื่อยๆ อันที่สามเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจ สำหรับคนที่สัมผัปปลาปะนะ เป็นคนที่ไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจสั่งการ เราสังเกตว่าคนที่เขามีอำนาจเนี่ยเขาต้องไม่พูดอะไรที่เยอะแยะใช่ไหมคะ อันที่สี่ก็คือวิกลจริต วิกลจริตก็คือแบบ เหมือนคนที่ไม่ปกติอะเนาะสำหรับคนทั่วไปที่เขามองอะนะ
สเปะสปะ ครับ
ก็คือพูดไม่หยุดอะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าคนพูดถ้าสมมติว่าเราเป็นคนพูดน้อย แล้วเราไปอยู่กับคนพูดเยอะ เราเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อย เพราะ <laughs> เดี๋ยว
ฟังฟังเหนื่อย
อาจารย์ก็แปลกใจว่าทำไมเราต้องเหนื่อย
รำคาญ
<laughs> ไม่ใช่รำคาญนะคำว่ารำคาญต้องต่างหากนะ
ใช่
รำคาญนี่เป็นโทสะไม่ชอบโทมนัสเวทนา
เหนื่อยต้องนั่งฟังไงอาจารย์ต้องนั่ง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการฟังของเรานี่ต้องยกจิตขึ้นสู่เสียงเขาใช่ไหม
ฮะ ใช่
จิตที่ยกขึ้นสู่เสียงตลอดเนี่ยวิตกเจตสิกทำงานตลอดเลยนะ
ใช่
แล้วเป็นอะไรที่แบบว่ามันฟังตามอ่ะแล้วมันฟังตามตลอดอ่ะใช่ไหม
ฮะ
นั่งพูดชั่วโมง
เขานั่งพูดทั้งวันก็ได้นะหลายชั่วโมงได้เลย เราไปอยู่กับเขาตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย พลังงานเราเหมือนโดนดูดอ่ะ เหมือนพลังงานหายไปหายไปโดนดูดอ่ะ ก็แปลกใจตรงนี้ว่าทำไมอ่ะคนก็พูดให้ฟังเนี่ยแทนที่จะมีความสุขใจใช่ไหม
อืม
กลับไม่มีความสุขเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันกลายเป็นโทสะที่เกิดอยู่ข้างในเป็นโทมนัสเกิดอยู่ข้างในต่อต้าน
ครับ
เป็นเรื่องของการต่อต้านขึ้นมาทันทีมันพูดอะไรนักหนาเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม กลายเป็นแบบว่า
รำคาญ
โทสะรำคาญนะโทสะรำคาญ
ใช่ ใช่โทสะรำคาญใช่
ไม่ใช่เราทำรำคาญนะไม่ใช่เรา <laughs> โทสะรำคาญ
อ่า
อันนี้นี่เป็นเพราะว่าพลังงานของผู้นั้นมีมาก ความที่เขาฟุ้งซ่านมาก เนี่ยวิกลจริตเนี่ย เขาฟุ้ง เอ้า นี่คำพูดออกมาจากตรงนี้ <laughs> ก็คือว่าเขาพูดไม่หยุดนั่นแหละ พลังงานของเขานี่มีเยอะนะ กินข้าวไป1จาน เขาใช้พลังงานข้าว1จานนั้นเต็มที่เลยนะ
อืม
แล้วเราอะสิไปนั่งฟังอย่างเงี้ยสมมตินะ พอเราไปนั่งฟังปั๊บพลังงานเดินโดนดูดนะ โดนดึงไปเราเหนื่อยนะ
อืม
อย่างเงี้ย และตรงกันข้ามนะ ถ้าเรามาฟังอีกอย่างนึงเนี่ย อย่างสมมติว่าเรามาคุยธรรมะกันอย่างเงี้ย เกิดมีพลังขึ้นมา พลังปีติ พลังศรัทธาอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมา มันแปลกตรงนี้ค่ะ อาจารย์ก็พูดไม่หยุดนะตั้งแต่ไหนแต่ <laughs> พูดไม่หยุดเลย
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ไม่ได้ตำหนิตัวเองนะ
อ๋อแล้วฮะโอ้โห
ก็คือพูดไม่หยุดเหมือนกันนะ แต่พวกเราไม่เห็นโดนดูดเลย พลังงานเหมือนกับอาจารย์ยิ่งเพิ่มพลังงานให้พวกเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่า อ่า อืม
อ้าว อันนี้ก็คือจบในเรื่องของการอธิบายขยายความในวจีทุจริต4 ตรงไหนที่ไม่เข้าใจมั่งคะ?